วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเจือนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับเป็นเบี้ยแก้นะครับ วันนี้เราจะมาเช็คราคาถึงวัดกลางบางแก้วนะครับ เพื่อนๆติดตามไปด้วยกันนะครับ
You make me feel so.
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับ เริ่มต้นการเดินทางวันนี้ผมนั่งรถเมล์สาย 84 จากคลองสานนะครับ จะเดินทางไปที่ซอยเทียนดัดนะครับ แล้วก็จะไปต่อรถตู้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปวัดกลางบางแก้วนะครับ วัดหลวงพ่อเจือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คราคาวัตถุมงคลด้วยกันนะครับ หลังจากลงรถเมล์สาย 84 แล้วผมก็มาต่อรถตู้ตรงซอยเทียนดัดนะครับ แล้วก็จะไปลงโรตัสท่านานครชัยศรีนะครับ เพื่อนๆ ตามไปด้วยกันครับ นี่ครับรถตู้มาแล้วครับ ป้ายสีแดงๆแล้วครับ แล้วก็มาต่อรถมอไซค์เข้าไปที่วัดกลางบางแก้วนะครับ จากโรตัสท่านาก็ 30 บาทนะครับเพื่อนๆ ในที่สุดก็มาถึงแล้วครับนี่ครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ กลางบางแก้วก็ตั้งอยู่ปากคลองบางแก้วตำบลปากน้ำอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ เดิมชื่อว่าวัดคงคาราม คนทั่วไปแถบบริเวณนครชัยศรีนี้มักเรียกว่าวัดกลาง วัดกลางบางแก้วเป็นวัดโบราณเก่าแก่สร้างมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ หรือตอนปลายของยุคอู่ทอง จากสภาพโบราณวัตถุภายในวัดเป็นต้นว่าอุโบสถ ใบเสมาและก็วิหาร ตลอดจนพระพุทธรูปหินทรายแดงซึ่งเป็นพระประธานในอุโบสถ คือหลวงพ่อโตวัดกลางบางแก้วนี้ ได้รับปฏิสังขรณ์ซ่อมสร้างสืบต่อกันเรื่อยมานะครับ และหากพิจารณาดูสภาพโดยทั่วไปแล้วก็พอจะสันนิษฐานได้ว่า เป็นวัดที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาแต่สมัยอดีตนะครับ เพราะมีถาวรวัตถุหลายอย่างที่แสดงให้เห็นว่าได้มีการก่อสร้างและปฏิสังขรณ์สืบเนื่องกันต่อๆมานะครับ เช่น ภาพจิตรกรรมฝาผนังในอุโบสถ และก็ภาพจิตรกรรมฝาไม้สักทองด้านในหอไตรนะครับ ซึ่งมีความงดงามมาก อันแสดงถึงฝีมือช่างเมื่อครั้งยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเพื่อนๆ วัดกลางบางแก้วก็นับเป็นวัดที่มีชื่อเสียงและเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมาโดยตลอดนะครับเพื่อนๆ เนื่องด้วยเจ้าอาวาสทุกรูปที่ปกครองดูแลวัดอันประกอบด้วยหลวงปู่บุญแล้วก็หลวงปู่เพิ่ม หลวงปู่เจือ และก็หลวงปู่บุญช่วยนะครับ ล้วนเป็นพระภิกษุที่ทรงไว้ซึ่งศีลาจาวัดและปกครองดูแลพัฒนาวัดให้รุ่งเรืองอย่างสืบเนื่องเรื่อยมานะครับ ส่งเสริมพระบวรพุทธศาสนาให้คงอยู่ยืนยาวสืบไปนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบรูปเหมือนของหลวงปู่บุญ แล้วก็หลวงปู่เพิ่ม หลวงพ่อเจือนะครับ อยู่ในนี้นะครับ นี่ครับ ตรงข้ามวัดกลางบางแก้วก็จะเป็นวัดตุ๊กตานะครับ นั่นก็มีหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ อยู่ที่วัดนั้นนะครับ เป็นเกจิอาจารย์เพื่อนๆก็แวะไปกราบท่านได้นะครับ วันนี้ผมว่าจะไปกราบท่านพอดีฝนตกหนักเลยครับ วันนี้ติดฝนอยู่ที่วัดหลวงพ่อเจือนะครับ กว่าจะได้ถ่ายใช้เวลานานเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมวัตถุมงคลนะครับ หลังจากกราบรูปเหมือนหลวงปู่ทั้ง3องค์แล้วนะครับ เราก็มาชมวัตถุมงคลด้วยกันนะครับ ตรงนี้ครับวัตถุมงคลจากทางวัดนะครับ เข้าไปเลยครับ นี่ครับวัตถุมงคล นี้ 3,500 นะครับ พระสังฆวัตรต่อเงินนะครับ อ๋อพระชัยวัฒน์หรือเปล่า พระชัยวัฒน์ 3,000 แล้วก็พระชัยวัฒน์ 2,200 นี่ครับราคาจากตู้ในวัดนะครับเพื่อนๆ นี้300นะครับ สวยนะครับ300สวยครับ นี่เป็นล็อกเก็ต3หลวงปู่นะครับ มีหลวงปู่บุญ หลวงปู่เพิ่ม หลวงปู่เจือนะครับ สวยๆนี่เบี้ยแก้ 2,000 นะครับ เบี้ยแก้เล็กๆ อันนี้ 1,000 โอ้นี่ 1,500 นี่ 1,500 เบี้ยแก้ นี่ 1,000 อาจารย์สารนะครับ เบี้ยแก้อาจารย์สาร ยาจินดามณี100นะครับ25เม็ด แล้วก็มีพระผง 1,500 นี้ 1,500 นะครับเจ้าสัว 1,500 สวยนะครับ นี่เนื้อผง นี่100นะครับเจ้าสัวเหมือนกัน นี้200เป็นเจ้าสัวเนื้อผง อันนี้เหลือเหรียญเนื้อทองแดง หลวงปู่บุญนะครับ 19,999 นะครับหลวงปู่บุญ โอ้หลวงปู่บุญ ทองแดงรมดำนะครับเพื่อนๆสวย หมื่นกว่านะเมื่อกี้นี่100นะครับ นี่100นี่600นะครับ นี่เบี้ยแก้ก็สวยนะครับ เบี้ยแก้มีหลายราคานะเพื่อนๆผมว่าดูลำบากเหมือนกันนะรุ่นไหนเป็นรุ่นไหน <laughs> ต้องถามเขานะครับ เขาก็บอกอยู่นี่มี 1,500 ถึง 2,000 นะครับไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆไม่เหมือนกันนะแต่ละรุ่น ผมว่าดูลำบากเนี่ย 2,500 ก็มี แบบ เป็นกรอบอย่างเงี้ย ถ้าแบบสีขาวๆนี่ 1,200 เขาบอก ถักเป็นสีออกขาวๆราคานี่แต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน ผมว่าจะถามทุกชิ้นแต่ก็เกรงใจเจ้าหน้าที่นะครับก็คร่าวๆให้ บอกเพื่อนๆนะครับว่าราคาประมาณนี้ครับเพราะมีหลายรุ่นนะครับ คือถามชิ้นหนึ่งก็ อีกราคาหนึ่งนะครับเหมือนเขาจะรู้ว่าเป็นรุ่นๆแต่ผมก็ว่าดูลำบากหน่อยนะ นี่ ดูลำบากเหมือนกัน เพราะเขาถักอย่างนี้เนาะ ผมว่าถ้าไม่เก่งจริงดูยากเหมือนกันนะ สำหรับใครที่จะเล่นเบี้ยแก้นะครับ ใครที่จะเก็บเบี้ยแก้ต้อง เก่งจริงๆนะครับ ผมว่ามันดูลำบากนะครับว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะครับ นี่เหรียญหลวงปู่เจือ สวยเหมือนกันนะครับ เขาบอก 3,500 นะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ นี่ครับเป็นสติกเกอร์ก็มีนะครับ สติกเกอร์ เล็กๆก็แผ่นละ20มั่ง80มั่งนะครับ สติกเกอร์ ก็มีเหรียญ ก็เขียนใส่กระดาษเล็กมากนะครับ200 500อย่างนี้แหละครับ100เพื่อนๆก็ดูเอานะมีหลายอย่าง เขาน่าจะติดกระดาษดีๆกว่านี้หน่อย <laughs> ความคิดเห็นผมหรอก <laughs> ว่า ติดกระดาษแบบธรรมดาครับเนี่ย ก็เหรียญละ200ก็มี100ก็มี500ก็มีครับ เป็นอะไรหนุมานครับหนุมาน นี่200ครับเหรียญ หลวงปู่บุญ200โอ้ยสวยนะเนี่ย200น่าเก็บนะเหรียญนี้ดูเก่าดิ นี่ก็200เพื่อนๆ200นี่เหรียญนี้ เหรียญนี้ก็200เพื่อนๆหลวงปู่บุญนะเนี่ย สวยสวย เหรียญนี้ก็สวย เหรียญละ200นะ ไม่แน่ใจว่าเขาสร้างใหม่หรือเปล่านะครับเพื่อนๆแต่ก็ราคาน่าเก็บนะ มีทั้งหลวงปู่บุญ หลวงปู่เจือหลวงพ่อเพิ่มหลวงปู่เพิ่มครับ3อาจารย์ดังนะครับ วัดกลางบางแก้ว ผมว่าเหรียญนี้น่าเก็บมาก แต่ถ้าเบี้ยแก้ผมไม่ค่อยกล้า ผมว่ามันดูลำบากครับ ดูลำบากนะครับสำหรับเบี้ยแก้มันคล้ายๆกันนะครับและก็ราคาต่างกันด้วยไม่รู้รุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆ นี่เจ้าสัวนะครับ นี่เป็นเหรียญชินราช300ชินราช 3,000 ก็มีนะครับ ราคาไม่เหมือนกันนะครับแต่ละรุ่น เหรียญตรงนี้ก็ราคาลบไปแล้ว <laughs> นี่ครับ รูปเหมือนเนื้อเงิน 1,200 นะครับหลวงปู่บุญแล้วก็หลวงปู่เพิ่มก็มีนะครับ รูปเหมือนเนื้อเงินก็ 1,200 นะครับ นี่ 1,200 รูปเหมือนเนื้อเงินหลวงปู่เจือนะครับ สวยนะครับ นี่ 1,500 ก็มีหลวงปู่เจือก็700มั่ง หลวงปู่เพิ่ม700เป็นรูปหล่อ นี่หลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เจือ300 400ก็มีเนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละครับ อยู่ประมาณ400 100ก็มีนะครับนี่หลวงปู่บุญ400นี่ ไม่เหมือนกันครับคงมีหลายรุ่นนะครับ ฐานล่างก็จะมีเหมือนโค้ดตอกไว้นะครับ นี่700นะครับรมดำ มี800ก็มีนี่เหรียญก็สวย รมดำ มีราคาตั้งแต่300น่าเก็บเนี่ยเหรียญเนี่ยผมชอบเหรียญ นี่300นี่สวยมากเพื่อนๆเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มแล้วก็หลวงปู่บุญหลวงปู่เจือนะครับ เพื่อนๆชอบ เหรียญเกจิอาจารย์คนไหนก็เลือกนะครับเลือกเอาได้นี่ 1,500นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับ พูดง่ายๆมาที่นี่เช่าบูชาได้ทั้ง3เกจิเลยนะครับ นี่รูปหล่อนี่ครับ รูปหล่อก็มีตั้งแต่หลักพันขึ้นไปนะครับ หลักพันขึ้นไปเล็กๆก็500 600ประมาณนี้แหละครับแต่เขาไม่ได้ติดราคานะตรงนี้ผมคิดว่านะ วัตถุมงคลสวยมากนะครับ แล้วก็เยอะด้วยนะครับเพื่อนๆมีโอกาสก็มาได้ มาเช่าวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่เจือ ปู่เพิ่มปู่บุญนะครับ3เกจิดัง แต่ผมชอบเหรียญมากกว่านะครับเพื่อนๆถ้าเบี้ยแก้ผมก็ชอบอยู่แต่ผมไม่ค่อยถนัด ผมว่ามันดูลำบากนะครับสำหรับเบี้ยแก้ ไม่รู้รุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะเมื่อกี้ เห็นราคาไปเท่ากันผมก็งงเหมือนกัน เขาก็บอกอยู่ครับว่ารุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับเหรียญเจ้าสัวก็มีตั้งแต่ 1,200 1,500 นะครับเพื่อนๆราคาไม่เหมือนกันนะ แต่ละรุ่นนี่ไม่เหมือนกัน ถามจนเกรงใจเจ้าหน้าที่ครับ <laughs> มันราคามันไม่เหมือนกันเพื่อนๆเลยบอกไม่ถูก เรียกง่ายๆว่าหลักพันขึ้นไปอ่ะ เพราะราคา ไม่เหมือนกันนะครับ ราคาไม่เหมือนกันเลย คล้ายๆกันนะครับแต่ราคาไม่เหมือนกัน นี่มีตั้งแต่ 3,000 ถึง 4,000 ขึ้นไป ถ้าเหรียญใหญ่นะเหรียญเจ้าสัว ผมก็เลยไม่กล้าฟันธงว่าราคาไหนแน่นะครับเพราะมีหลายรุ่น ก็เพื่อนๆสนใจก็แวะมาเช่าบูชาได้นะครับ เพราะว่าถ้าฟันธงราคาไปเลยก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน เขาก็จะมีเขียนบอกอยู่ครับรุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับนี่ ก็คงจะ ราคาขึ้นลงอยู่ที่ความนิยมของคนนะครับ ว่าเขาเล่นรุ่นไหนนะผมว่านะ เหมือนเบี้ยแก้นั่นแหละครับมีทั้งแบบแพงก็มีนะแบบถูกแต่ คล้ายๆกันการถักก็คล้ายๆกัน แต่คนที่เขาเก่งเรื่องเบี้ยแก้เขาก็คงดูออกนะครับว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไรนะครับ วันนี้ที่วัดก็ฝนตกหนักเลยนะครับกว่าจะได้ถ่ายทำ ต้องรอจนเกือบมืดนะครับเพื่อนๆว่าจะไปวัดหลวงพ่อเพี้ยนวัดตุ๊กตาก็ไม่ได้ไปเลยครับ อุโบสถวัดกลางบางแก้วก็เป็นสิ่งที่โดดเด่นของพระอุโบสถก็คือลวดลายปูนปั้นนะครับโดยช่างปูนปั้นฝีมือดีจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ทำงานลวดลายปูนปั้นประดับโบสถ์ทั้งหมดรวมทั้งจิตรกรรมฝาผนังภายในอุโบสถเป็นภาพพระพุทธประวัติที่วาดได้อ่อนช้อยงดงามและมีการลงรักปิดทองทั้งหมดนะครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆแต่วันนี้ไม่ได้พาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับ เพราะวันนี้ฝนตกจะทำท่าจะมาอีกแล้วนะครับครั้งแรกว่าจะไปวัดตุ๊กตาเลยไม่ได้ไปเลย ต้องรีบถ่ายนะครับ ที่วัดก็มีพิพิธภัณฑ์พระพุทธวิถีนายกนะครับแบ่งเป็น3ชั้นได้แก่ชั้นที่1จัดแสดงประวัติและข้าวของเครื่องใช้ของหลวงปู่บุญและหลวงปู่เพิ่มนะครับเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลและพระบูชาของหลวงปู่ อีกส่วนหนึ่งจัดเป็นเรื่องตัวยาไทยสมุนไพรยารักษาโรคแล้วก็ปฏิทินโหราศาสตร์ เขียนด้วยลายมือหลวงปู่ รูปปั้นและก็รูปถ่ายหลวงปู่นะครับนอกจากนี้ยังมีคัมภีร์ใบลานสมุดข่อยตำราโหราศาสตร์ตำรายาไทยสมุดภาพพระมาลัยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูสิน้ำเต็มเลยฝนตกหนักนะวันนี้ ฝนตกหนักมาก นี่ครับเพื่อนๆก็มากันได้นะครับ วันนี้ผมไม่ได้พา ชมหลายที่อยู่ครับเพราะว่า น้ำเยอะมากนะครับนี่ฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ ปกติตรงนี้ก็จะมีตลาดนัดนะครับ วันนี้แต่วันนี้ พ่อค้าแม่ค้าเก็บของกลับหมดนะครับ ฝนตกหนัก ว่าจะไปวัด ตุ๊กตาก็เลยไม่ได้ไปนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ